ดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรงค่ะ ด้วยการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เช่นอาหารที่มีไฟเบอร์สูง อาหารที่ผ่านการหมัก รวมถึงอาหารที่มีพรีไบโอติกและโปรไบโอติกค่ะ และก็อย่าลืมทำสิ่งเหล่านี้เป็นประจำนะคะ 1 ค่ะ เคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนค่ะ 2 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 3 ไม่เครียดจนเกินไปค่ะ 4 นอนหลับให้เพียงพอทุกๆวันค่ะ ถ้าจุลินทรีย์ในลำไส้เสียสมดุลนะคะ ร่างกายอาจจะสร้างสารที่เป็นอันตรายค่ะออกมาซึ่งอาจจะทำให้เกิดการอักเสบ และมีผลต่อระดับไขมันในเลือด อย่างคอเลสเตอรอลอย่างนี้นะคะ ส่งผลให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจมากขึ้นค่ะ ความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ อาจมีส่วนทำให้เกิดโรคอ้วนได้ค่ะทุกคน โดยส่งผลต่อการดูดซึมอาหารนะคะ การเก็บสะสมไขมัน และการควบคุมการอยากอาหารของเราค่ะ มีงานวิจัยนะคะพบว่าแบคทีเรียบางชนิดนะคะ ในลำไส้มีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ การผลิตฮอร์โมน GLP-1 นะคะ แล้วก็การอักเสบในร่างกายด้วยค่ะ มีผลต่อสิ่งพวกนี้เลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงในการที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ด้วยค่ะ ความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ อาจรบกวนการควบคุมพลังงานและการผลิตฮอร์โมนค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพ เช่นภาวะดื้ออินซูลิน และการทำงานของระบบเผาผลาญที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ จุลินทรีย์ในลำไส้ของคุณเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีจำนวนมากและซับซ้อนนะคะ เมื่อสมดุลของจุลินทรีย์เสียไปค่ะ จะเกิดภาวะที่เรียกว่า dysbiosis นะคะ ซึ่งอาจทำให้สุขภาพของเราแย่ลงได้ค่ะ ฉะนั้นดูแลสุขภาพ ดูแลลำไส้ ดูแลการเผาผลาญของระบบต่างๆในตัวเราให้ดีตั้งแต่วันนี้ค่ะ ใครอยากรู้วิธีนะคะ ง่ายมากนะคะ มีงานวิจัยรับรองและได้ผลในระยะยาวแน่นอนค่ะ ถ้าต้องการคำแนะนำติดต่อมาได้ค่ะ